โฮโฮฮ่าฮ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุตรมารีวิวค่ะ World Laughter Yoga นะคะ ที่จัดขึ้นที่ nashik ประเทศอินเดียค่ะ ซึ่งเป็น ห้า วันที่บุตรรู้สึกว่าบุตรอยู่ในความฝันตลอดเวลา คือมันฟินมาก มีความสุขมากๆ แล้วบุตรก็อยากจะมาแบ่งกันให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะบุตรอยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะ World Yoga Laughter นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันมาเลย
ซึ่งในทุกๆวันนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าแล้วก็จบที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.ไม่มีวันไหนที่บังคับให้ต้องเข้าร่วมนะคะ แต่อยากบอกว่าก็เต็มทุกกิจกรรมเลยค่ะ แล้วก็สนุกตลอดเลยค่ะ โดยตอน เจ็ดโมงเช้าเนี่ยนะคะ จะเป็น Laughter Meditation แล้วก็ทานมื้อเช้าตอน แปดโมง ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ของโรงแรมอาหารอินเดียค่ะ ในกิจกรรมทั้งวันนะคะ ก็จะมีทั้งหัวเราะทั้งเต้นกับ Leaders หรือผู้นำโยคะหัวเราะค่ะ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจากตัวเอง แล้วก็นำโยคะหัวเราะเนี่ยไปแบ่งปันขับเคลื่อนช่วยเหลือสังคมมาค่ะ มีหลายเคสมากๆเลยที่บุตรรู้สึกว้าว แต่ว่าจะขอยกตัวอย่างที่ชอบที่สุดมาแชร์นะคะ คนแรกค่ะ ฟรานซิส จากประเทศเวเนซุเอลา ที่นำโยคะหัวเราะไปใช้กับการจราจร ลดความเครียดบนถนน โดยมีการใช้ป้ายน่ารักน่ารักนะคะ มาเป็นสัญญาณด้วยค่ะ แล้วก็นำไปใช้บนรถไฟฟ้า แล้วก็ในการเก็บขยะตามทะเลนะคะ ดรมาดานเองได้นำโยคะหัวเราะไปใช้ในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย ซึ่งประโยชน์ต่อนักเรียนนักศึกษาก็โดยตรงเลยนะคะ คือเวลาสอบเนี่ยเขาจะเครียดมากๆ และโยคะหัวเราะค่ะจะช่วยจัดการความเครียดได้ค่ะนอกจากนี้สมองอะค่ะต้องการออกซิเจนมากกว่าอวัยวะอื่นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาเราหัวเราะจะทำให้หายใจเข้านำออกซิเจนได้มากขึ้น เพราะว่าทำให้เราหายใจออกนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปมากกว่าเดิมค่ะ เราจึงหายใจได้มากกว่าเดิมนั่นเอง การนำโยคะหัวเราะไปใช้ในสถานรับเลี้ยงผู้หญิงที่มีปัญหาทางจิต ซึ่งผู้หญิงเหล่านี้ถูกส่งมาเมื่อพ่อแม่รู้ว่ามีปัญหาและต้องอยู่ในสถานที่เนี้ยจนเสียชีวิต ซึ่งจะช่วยเรื่องความเครียดของผู้คุมได้และอารมณ์ของผู้ป่วยเอง รวมถึงทักษะการหัวเราะ การเต้นช่วยพัฒนาความคิดให้คนเหล่านี้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เราไปเยี่ยม แล้วเขาออกมาเต้นให้พวกเราดู ได้รับเสียงตบมือ ได้รับเสียงชื่นชม บุญว่ามันเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ ถ้าประเทศไทยเรามีการนำโยคะหัวเราะมาช่วยเหลือผู้คนค่ะ เคสสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงคือชาวญี่ปุ่นค่ะ โนบิอ่ะเขาชื่นชอบภาษาจิบริชมากๆถึงกับไปทำงานวิจัยจริงจังเพื่อทดสอบอันนี้ค่ะ แล้วปรากฏว่าภาษาจิบริชเนี่ยคนที่ฝึกอย่างต่อเนื่องอะค่ะ จะช่วยพัฒนาสมองจะเปลี่ยนคลื่นสมองนะคะ ก็ เขาก็จัดเวิร์กช็อปจริงจังในประเทศญี่ปุ่น จนตัวเองเนี่ยมาเป็น Master of Laughter Yoga แล้วก็ลาออกจากงานประจำไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็โยคะหัวเราะช่วยคนเต็มตัวเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย ยังไม่หมดค่ะ คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือ Master Laughter Yoga จากประเทศไทยนั่นเอง ครูเก๋ค่ะ ที่เป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งเส้นเสียงและหายได้ด้วยธรรมชาติบำบัดและเสียงหัวเราะค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณหมอยังเคยบอกด้วยค่ะว่าครูเก๋เนี่ยมีลูกไม่ได้ แต่ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยสุขภาพดีมีลูกได้แถมหน้าเด็กมาก ก็ครูเก๋นะคะ ได้ขับเคลื่อนโยคะหัวเราะมาตลอดค่ะ และบุตรก็ได้มีโอกาสแชร์ในฐานะคนที่โตมาด้วยพื้นฐานครอบครัวที่เครียด แล้วก็ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต มามีวันนี้ที่เป็นแม่และมีลูกที่น่ารักอารมณ์ดี ส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ทำให้บุตรมีความสุขในทุกๆวันนี้นะคะ ก็คือโยคะหัวเราะนั่นเองค่ะ บุตรก็รู้สึก inspire มากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาหัวเราะกันนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจร่วมฟรีได้เลยนะคะ มีตารางซูมโยคะหัวเราะค่ะ ดูรายละเอียดได้ด้านล่างได้เลย แล้วบุตรก็มีกลุ่มนะคะ อยู่ใน ไลน์ แอดโยคะ by บุตรขอร่วมฟรีได้เลยค่ะ ส่วนเวิร์กช็อปเจอตัวนะคะ ก็จะมีในทุกๆเดือนค่ะ มาเจอกันนะคะ จะบอกว่าเจอตัวเนี่ยทรงพลังกว่า มากๆเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ ถ้าชอบบุตรฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Healthy Living by บุตรได้นะคะ และพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย